กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มีกับผมอาร์ตแบงค์เช่นเคยนะและคลิปนี้เราก็จะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานสำนักเลิศภพจบแดนก็จะเป็นตอนที่ แปดสิบสี่ แล้วนะครับสามารถรับชมอนิเมะเรื่องนี้แบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง WeTv เลยอีกเช่นเคยจากทุกท่านที่เก็บไปดูเองก็สามารถฟังผมสปอยณตอนนี้ได้เช่นเดียวกันเอาล่ะถ้าทุกท่านพร้อมกันแล้วก็เริ่มสปอยตอนที่ แปดสิบสี่ กันนะครับการแข่งรอบนี้จะเป็นของสำนักถังและสำนักปีศาจหิมะไม่นานเจิ้งจ้านก็ได้ประกาศรอบแข่งตัวต่อตัวทั้งสองสำนักก็เริ่มที่จะลงสนามกันผู้คนที่รอบข้างต่างก็แปลกใจเพราะอากาศที่ร้อนขนาดนี้แต่ผู้คนในสำนักปีศาจหิมะกลับใส่เสื้อกันหนาวที่หนาทึบผู้คนจึงสงสัยว่าพวกเขาไม่ร้อนบ้างหรือและจากนั้นทั้งสองทีมก็ได้ขึ้นสนามกันปรากฏว่าคู่ประลองในครั้งนี้ก็เป็นฮั่วหวีเฮาและพี่ก้ามคนนี้นะฮะพี่ก้ามเขาก็ได้ปลดปล่อยพลังของสำนักดั้งเดิมออกมาจิงหงเฉินที่เห็นไอพลังนั้นก็โกรธแค้นไปอย่างมากเพราะหอนิงเตอร์ของเขาที่ถูกโจมตีก่อนหน้านี้เป็นฝีมือของตู้ปู้สือนั่นเองแค้นนี้ข้าจะต้องชำระให้ได้และเหตุผลที่ฮั่วหวีเฮาต้องลงแข่งในรอบนี้ก็ต้องย้อนกลับไปก่อนหน้านี้แหละครับในตอนที่พวกเขากำลังประชุมทีมกันอยู่ฮั่วหวีเฮาได้บอกกับทุกคนความสามารถของสำนักดั้งเดิมนั้นไม่ต้องสงสัยเลยในรอบการแข่งรายบุคคลสำนักถังไม่มีทางสู้สำนักดั้งเดิมได้แน่ดังนั้นแล้วฮั่วหวีเฮาจึงคิดที่จะใช้กลยุทธ์ของสื่อไลเคอร์แหละครับโดยการเอาชนะก่อนสามรอบแรกแล้วเข้าไปเก็บห้าคะแนนอีกรอบที่เหลือหากทำแบบนั้นพวกเขาก็จะเป็นฝ่ายชนะแต่ถึงกระนั้นกลยุทธ์นี้ก็ทำอย่างยากลำบากเลยครับเพราะคนที่ลงแข่งนั้นไม่เพียงแต่จะต้องชนะสำนักดั้งเดิมสามคนติดแต่ต้องทำให้ตัวเองไม่ได้รับบาดเจ็บและใช้พลังวิญญาณไม่มากอีกด้วยเรื่องนั้นฮั่วหวีเฮาจึงเสนอตัวเลยครับเพราะฮั่วหวีเฮาถือว่าเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดกับงานนี้แล้วแต่คำพูดของฮั่วหวีเฮาก็ทำให้หวังตงเอ๋ออดที่จะเป็นห่วงไม่ได้เพราะสำนักดั้งเดิมนั้นเรียกได้ว่ามีทั้งความโหดร้ายและความโหดเหี้ยมอีกอย่างตอนนี้ฮั่วหวีเฮาก็ยังไม่หายดีอีกต่างหากหากลงแข่งไปต้องบาดเจ็บหนักแน่แท้แต่ฮั่วหวีเฮาก็ได้อธิบายกับทุกคนการที่ฮั่วหวีเฮาได้ลงแข่งนั้นมันมีข้อดีหลายข้อ หนึ่ง ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยคงคิดไม่ถึงแน่ว่าคนที่พิการอย่างฮั่วหวีเฮาจะลงแข่งข้อที่สองในตัวของฮั่วหวีเฮานั้นมีวิญญาณยุทธดั้งเดิมอยู่ด้วยหากเทียบกับทุกคนในทีมฮั่วหวีเฮายังมีความเข้าใจในวิญญาณยุทธดั้งเดิมมากกว่าทุกคนและข้อที่สามแม้ว่าฮั่วหวีเฮาจะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างสะดวกแต่เขาก็มีแบบแผนต่อสู้มากมายหลากหลายเพราะยังมีเทียนเมิ่งผู้โสอีและก็เทพีหิมะที่คอยช่วยเหลือฮั่วหวีเฮามั่นใจเลยครับจะหากเขาลงแข่งอย่างน้อยๆก็ต้องชนะสักสนามได้แน่และยิ่งไปกว่านั้นต่อให้ฮั่วหวีเฮาจะใช้พลังไปหมดในการแข่งขันรอบบุคคลก็ไม่มีผลกระทบต่อการแข่งแบบทีมแต่อย่างใดเพราะอย่าลืมนะฮะว่าฮั่วหวีเฮานั้นเป็นผู้ควบคุมเน้นใช้พลังจิตเป็นหลักนั่นเองและที่สำคัญนี่ถือว่าเป็นโอกาสดีไปอย่างมากในการตื่นรู้ครั้งที่สองของทักษะดั้งเดิมของฮั่วหวีเฮาตัดภาพกลับมาที่สนามหลังจากที่พี่ก้ามรวบรวมพลังวิญญาณดั้งเดิมจนสำเร็จเขาก็ได้ปลดปล่อยมันออกมาโจมตีฮั่วหวีเฮาเลยครับแต่ว่าทักษะนั้นก็ถูกฮั่วหวีเฮารับเอาไว้ด้วยมือเดียวแถมฮั่วหวีเฮาก็ยังกวักมือเรียกศัตรูอีกต่างหากนั่นเป็นการเย้ยหยันพี่ก้ามไปอย่างมากเลยครับพี่ก้ามที่โกรธแค้นจึงพยายามจะเข้าไปโจมตีฮั่วหวีเฮาในระยะประชิดทว่าการโจมตีทั้งหมดที่มาจากกำปั้นของเขาก็ถูกฮั่วหวีเฮารับเอาไว้ได้ทั้งหมดด้วยมือเดียวแถมเขาก็ยังถูกโต้กลับและได้รับบาดเจ็บอีกต่างหากนั่นเป็นผลพวงมาจากกรงเล็บหมีเพลิงของฮั่วหวีเฮาทุกคนนั้นแทบไม่อยากจะเชื่อฮั่วหวีเฮาที่พิการนั่งติดเก้าอี้ขนาดนั้นยังมีความสามารถขนาดนี้ทำให้พี่ก้ามไม่คิดจะเอามืออีกต่อไป ว่าแล้วพี่กามได้ปลดปล่อยวิญญาณยุทธดั้งเดิมออกมาอีกครั้งนี่คือทักษะตื่นรู้ครั้งที่สองของเขาเลยครับรูปแบบกายการตื่นรู้ครั้งที่สองของวิญญาณยุทธดั้งเดิมนั้นเกิดขึ้นมาจากการเปลี่ยนแปลงโมเอินได้สอนหัวหวีห้าเอาไว้ก่อนที่เขาจะจากไปรูปแบบการเปลี่ยนแปลงของวิญญาณยุทธดั้งเดิมนั้นมันจะทำให้ร่างกายของวิญญาจารย์กลายเป็นอาวุธที่แสนน่ากลัวและผู้ที่คิดค้นทักษะนี้ขึ้นมาก็คือเจ้าสำนักดั้งเดิมคนแรกในตอนนั้นหัวหวีห้าได้ถามกับโมเอินด้วยความสงสัยในวิญญาณของเขาสามารถตื่นรู้ครั้งที่สองได้หรือไม่แน่นอนมันอาจจะเป็นไปได้แหละครับแต่ว่าคนที่รู้เรื่องนั้นมีเพียงแค่สำนักดั้งเดิมเท่านั้นและพวกเขานั้นก็ยังแบ่งการตื่นรู้ครั้งที่สองออกเป็นสี่ระดับได้แก่ระดับเหล็กดำระดับสำริดเขียวระดับเงินขาวและระดับทองคำระดับทองคำนั้นเรียกได้ว่าเป็นระดับที่หายากยิ่งเลยครับว่ากันว่ามีเพียงแค่เจ้าสำนักดั้งเดิมและทายาทเท่านั้นที่มีมันแต่อย่างไรก็ตามมู่เอินก็มั่นใจถ้าหากเนตรวิญญาณของพวกวีห้าวตื่นรู้ครั้งที่สองอย่างน้อยๆก็ต้องอยู่ระดับสำริดเขียวตัดภาพมาที่การต่อสู้หลังจากที่พี่ก้ามรวบรวมพลังวิญญาณจนสำเร็จแขนทมิฬของเขาถูกขยายใหญ่ขึ้นถ้าใครจินตนาการไม่ออกก็นึกถึงลูฟี่ใช้เกียร์สามบวกกับเสริมฮาคินะฮะนั่นแหละเป๊ะๆเลยไม่นานกำปั้นขนาดใหญ่นั้นก็ได้ถูกต่อยมาที่หัววีห้าวหัววีห้าวต้านทานทักษะนั้นเอาไว้ด้วยหัตถ์ของจักรพรรดิหิมะทว่าหลังจากที่ทักษะทั้งสองเข้าปะทะกันหัตถ์หิมะน้ำแข็งของหัววีห้าวกลับถูกทำลายลงทีละนิดจนไม่นานมันก็ได้พังทลายลงหัววีห้าวแทบไม่อยากจะเชื่อสายตาเลยครับเพราะทักษะกำปั้นนี้ของพี่ก้ามอยู่เพียงแค่ระดับสำริดเขียวแต่มันกลับมีพลังทำลายล้างมากมายขนาดนี้หลังจากที่หัตถ์น้ำแข็งของหัววีห้าวถูกทำลายลงพี่ก้ามก็ยิ้มออกมาอย่างพอใจเพราะเขาคิดว่าเขาได้ชนะกับการแข่งขันในครั้งนี้แล้วทว่ามันกลับไม่เป็นอย่างที่พี่ก้ามคิดเอาไว้เลยครับเพราะก่อนที่หมัดนั้นจะโดนตัวของหัววีห้าวเขาได้ใช้ทักษะลอกเลียนแบบของสุยซานซื่อโลเสวียนหมิงสับเปลี่ยนชั่วพริบตาตำแหน่งของหัววีห้าวก็ถูกพี่ก้ามแทนที่และทักษะของเขาเมื่อกี้ที่ใช้โจมตีหัววีห้าวก็ตกลงมากระทบใส่ตัวของเขาพี่ก้ามที่รู้ตัวว่าเขาไม่สามารถหลบทันจึงตะโกนขอยอมแพ้เจิงจานที่ได้ยินรีบเข้ามาปกป้องทันทีและการแข่งรายบุคคลรอบที่หนึ่งหัววีห้าวคือฝ่ายชนะด้วยทักษะของหัววีห้าวที่ถูกปลดปล่อยออกมาเซียวๆแปลกใจเลยครับว่าทำไมหัววีห้าวถึงสามารถใช้ทักษะของสุยซานซื่อได้เรื่องนั้นหวังตงอธิบายว่าหัววีห้าวได้ใช้ทักษะจำลองทักษะนั่นเองซึ่งได้มาจากวงแหวนที่ห้าของอสูรสีน้ำเงินลอกเลียนแบบก่อนที่จะเข้าแข่งขันหัววีห้าวได้มาขอลอกเลียนแบบทักษะของสุยซานซื่อก่อนแล้วนั่นเองหลังจากนั้นคนที่สองก็ได้ขึ้นเวทีเขาคือพี่หล่อเฉินคนนี้นะครับหลังจากขึ้นเวทีเขาก็ได้เผยวิญญาณยุทธดั้งเดิมของเขาออกมาก่อนที่จะได้เข้าไปโจมตีหัววีห้าวด้วยความเร็วจุดประสงค์ของเขาต้องการเล็งไปที่รถเข็นของหัววีห้าวแหละฮะแต่หัววีห้าวที่อ่านการเคลื่อนไหวนั้นออกก็สามารถหลบได้อย่างทันท่วงทีข้าน่ะรู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเจ้าจะเล็งรถเข็นข้าหลังจากนั้นหัววีห้าวก็ได้ตอบโต้ด้วยดาบของจักรพรรดิหิมะแต่ทว่าทักษะนั้นก็ไม่สามารถทำลายพี่เฉินได้ว่าแล้วพี่เฉินก็โดดขึ้นไปบนฟ้าเลยครับก่อนที่เขาจะได้ใช้ทักษะตื่นรู้ครั้งที่สองของเขาและพี่เฉินคนนี้ก็อยู่ระดับสำริดเขียวเช่นเดียวกันทักษะนี้ถ้าใครนึกไม่ออกก็นึกถึงลูฟี่นะฮะคือท่าตาประทับของลูฟี่อะเป๊ะๆเลยเนี่ยพี่เฉินก็ได้ใช้ส้นตีนของเขาในกระทืบหัวหวีห้าวแต่ก็ถูกโล่สะท้อนของเทียนเมืองเลยครับกันเอาไว้ได้ทั้งหมดแถมการโจมตีนั้นก็ต้องถูกสะท้อนกลับจนพี่เฉินพ่ายแพ้ไปหลังจากนั้นผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปของสำนักดั้งเดิมเขาคือหลงเอ้าเทียนหลังจากที่เขาก้าวขึ้นบนเวทีท้องฟ้าก็ถูกปกคลุมไปด้วยเมฆหมอกดำพลังจิตของเขาเอ่อล้นออกมาจากรอบกายหัวหวีห้าวสัมผัสได้ทันทีหลงเอ้าเทียนควรจะเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่แท้จริงของสำนักดั้งเดิมเป็นแน่และคงจะแข็งแกร่งที่สุดในรุ่นเดียวกันเลยก็ว่าได้หัวหวีห้าวเริ่มสั่นคลอนเลยครับเพราะแม้แต่หัวหวีห้าวที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์เกรงว่าอาจจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของหลงอ้าวเทียนเช่นเดียวกันไม่นานหลังจากนั้นหัวหวีห้าวปลดปล่อยพลังจิตออกมาเพื่อต้านทานเอาไว้ ก่อนที่เขาจะถูกพลังจิตของหลงเอ้าเทียนกลืนกิน ทั้งสองคนข่มพลังจิตกันอยู่ทั้งอย่างนั้นแหละครับพวกวีเฮาสัมผัสได้ว่าทั้งพลังจิตและวิญญาณต่อสู้ของหลงเอ้าเทียนนั้นประสานกันเป็นหนึ่งแล้ว นี่คือทักษะของคนที่ตระหนักรู้ถึงฟ้าดิน ซึ่งมีเพียงผู้แข็งแกร่งระดับนี้เท่านั้น ถึงจะมีโอกาสโจมตีอัครพรหมยุทธ์ได้ ไม่นานฮั่วหวีเฮาที่ถูกข่มพลังจิตอยู่นานเขาก็ต้องบาดเจ็บหนัก ทุกคนในทีมแทบไม่อยากจะเชื่อสายตาเลยครับ เพราะนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ฮั่วหวีเฮานั้นเพลี่ยงพล้ำต่อการแข่งขันด้านพลังจิตที่เขานั้นถนัดมากที่สุดเรียกได้ว่าทักษะของหลงเอ้าเทียนคนนี้เหนือกูฮั่วหวีเฮาไปหลายขุมเลยล่ะ ไม่นานหลังจากนั้นหลงเอ้าเทียนก็ได้เปิดเผยวงแหวนวิญญาณของตัวเอง ปรากฏว่าเขาคือมหาปราชญ์เจ็ดวงแหวนละฮะ ตั้งแต่มีการเปิดการแข่งขันมา ก็มีมหาปราชญ์วิญญาณเจ็ดวงแหวนปรากฏตัวขึ้นมาเยอะมาก แต่ทว่าคนพวกนั้นเนี่ยกลับไม่ใช่มหาปราชญ์วิญญาณแท้จริงนะฮะ เพราะพวกเขาเพียงแค่จำแลงมันขึ้นมาโดยการใช้อาวุธวิญญาณ หรือไม่ก็ยา แต่สำหรับหลงเอ้าเทียนคนนี้ก็คือมหาปราชญ์วิญญาณเจ็ดวงแหวนแท้จริง ในรุ่นราวคราวเดียวกันถือว่าหาตัวจับได้ยากมาก แม้แต่สื่อไลเคอร์ที่มีรากฐานมาอย่างยาวนาน ก็ยังไม่มีมหาปราชญ์วิญญาณเจ็ดวงแหวนอายุน้อยขนาดนี้ได้ฮั่วหวีเฮาตระหนักได้ว่าเขาไม่ควรจะเก็บพลังวิญญาณเอาไว้แล้ว ว่าแล้วฮั่วหวีเฮาก็ได้โจมตีทางดวงจิตใส่หลงเอ้าเทียน แต่ทว่าทักษะนั้นกลับถูกหลงเอ้าเทียนปัดป้องได้อย่างง่ายดาย ปรากฏว่าวิญญาณยุทธดั้งเดิมของหลงเอ้าเทียนนั่นก็คือผิวหนังเลยครับ และการตื่นรู้ครั้งที่สองของเขานั้น น่าจะอยู่ระดับเงินขาว หรือไม่ก็ระดับทองเลยก็ว่าได้ หลังจากที่หลงเอ้าเทียนเผยวิญญาณยุทธที่แท้จริงออกมา เขาก็ได้เข้าโจมตีฮั่วหวีเฮาด้วยความเร็วฮั่วหวีเฮาใช้ทักษะจิตจำแลงออกมาเพื่อต้านทานคู่ต่อสู้ ทักษะจิตจำแลงนี้ก็เปรียบเสมือนฮั่วหวีเฮาลุกออกมาต่อสู้เองนั่นแหละครับทว่าด้วยความแข็งแกร่งของหลงเอ้าเทียนฮั่วหวีเฮานั้นเสียเปรียบอย่างเห็นได้ชัด เพียงแค่สองลมหายใจ ทักษะจิตของฮั่วหวีเฮานั้นก็ถูกทำลายอีกแล้ว เพื่อนๆในทีมนั้นก็พากันใจคอไม่ดีไปตาม ทางด้านฮั่วหวีเฮาไม่คิดจะเก็บงำท่าไม้ตายอีกต่อไป นี่คือทักษะประสานที่เกิดขึ้นมาจากความคิดถึง และความรักที่มีต่อคนรักของฮั่วหวีเฮาจิตสีทองของฮั่วหวีเฮาได้จำแลงร่างของหวังตงขึ้นมาเลยครับ ไม่นานจิตวิญญาณนั้นก็ได้สยายปีกออกมา แสงทองคำได้เจิดจ้าไปทั่วทั้งสนาม เทพีแห่งแสง หลังจากนั้นฮั่วหวีเฮาก็ได้มอบอาวุธวิญญาณให้กับเทพีแห่งแสงเลยครับ ผมไม่รู้ว่าฮั่วหวีเฮาตั้งชื่อให้กับอาวุธวิญญาณชิ้นนี้ยังไงนะฮะ แต่ถ้าเป็นของภาคหนึ่งเนี่ยมันน่าจะเป็นเทียบเชิญโยมบาลนะ ไม่นานเข็มทั้ง สิบสาม เล่มก็ได้ถูกปลดปล่อยออกมาจากอาวุธลับ และทิ่มแทงเข้าไปที่ลำตัวของหลวงอ้าวเทียนบางส่วน แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็ถูกหลงอ้าวเทียนป้องกันเอาไว้ได้ อย่างไรก็ตามกว่าที่หลงอ้าวเทียนจะป้องกันทักษะนี้ของฮั่วหวีเฮาเขาก็ต้องเผยทักษะที่แท้จริงของเขาออกมาแหละครับ นั่นคือการตื่นรู้ครั้งที่สองรูปแบบร่างกายของเขาทำเอาทุกคนในทีมนั้นก็ถึงกับคาดไม่ถึงเลยทีเดียว ที่ฮั่วหวีเฮานั้นจะทำให้หลงอ้าวเทียนเอาจริงได้ถึงขนาดนี้ หลังจากจบการโจมตีของฮั่วหวีเฮาเขาแทบไม่อยากจะเชื่อสายตา ที่หลงอ้าวเทียนนั้นยังสามารถยืนหยัดอยู่ได้ฮั่วหวีเฮาในตอนนี้หมดลูกเล่นและพลังในการต่อสู้แล้วแหละครับ เพราะว่าทักษะเมื่อกี้มันกินพลังของฮั่วหวีเฮาไปจนหมดแล้ว ดังนั้นแล้วฮั่วหวีเฮาจึงขอยอมแพ้ หลงอ้าวเทียนชื่นชมฮั่วหวีเฮาเลยครับ เรียกได้ว่าฮั่วหวีเฮานั้นเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าจดจำมากที่สุดเลยล่ะ จะเป็นคู่ต่อสู้รุ่นเดียวกันที่มีความสามารถมากมายและความคิดสร้างสรรค์ถึงขนาดนี้ ในครั้งถัดไปหวังว่าข้าจะได้ดวลกับเจ้าอีกครั้ง หลังจากที่ฮั่วหวีเฮาลงสนามไปเขาก็ได้บอกกับพวกไปเป่ยแม้ว่าฮั่วหวีเฮาจะไม่สามารถเอาชนะหลงอ้าวเทียนได้ แต่ทักษะเมื่อกี้ของฮั่วหวีเฮาแม้จะไม่มีพิษ แต่มันก็ทำให้เส้นลมปราณของหลงอ้าวเทียนเสียหายไม่ใช่น้อย เกรงว่าอีกสองสนามหลงอ้าวเทียนก็คงจะหมดแรง เมื่อเป็นเช่นนั้นเซียวเซียวขออาสาขึ้นเป็นคู่ต่อสู้ที่สองเลยครับเซียวเซียวต้องการจะถ่วงเวลาและผลาญพลังวิญญาณของหลงอ้าวเทียนไปจนหมด หลังจากขึ้นเวทีทั้งสองคนก็ต่อสู้กันอย่างเดือดเซี เสี่ยวงัดท่าไม้ตายของตัวเองทั้งหมดเลยครับเพื่อมาต่อสู้กับหลงอ้าวเทียนไม่ว่าจะเป็นขลุ่ยวิญญาณหรือกระถางสั่นสะเทือนของเธอทักษะกระถางสะกดวิญญาณสามภพทว่าทักษะนั้นของเสี่ยวเสี่ยวกลับถูกทำลายลงได้อย่างง่ายดายแม้ว่าตอนนี้เส้นลมปราณของหลงอ้าวเทียนจะเสียหายแต่อย่าลืมว่าทั้งวิญญาณและพลังจิตของหลงอ้าวเทียนนั้นผสานกันเป็นหนึ่งแล้วเขาจึงมีพลังในการต่อสู้ที่แข็งแกร่งโดยที่ไม่ต้องพึ่งทักษะวิญญาณเสี่ยวเสี่ยวโดนเล่นงานจนบาดเจ็บหนักเลยครับถึงกระนั้นเสี่ยวเสี่ยวก็ไม่คิดจะยอมแพ้จนเป่ยเป่ยต้องขอให้เสี่ยวเสี่ยววางมือหลังจากนี้ก็ให้สวีซานซื่อเป็นคนแข่งต่อไปเถอะเมื่อเป็นเช่นนั้นเสี่ยวเสี่ยวก็ขอยอมแพ้ทางด้านอาจารย์โจอีที่สังเกตการอยู่เธอก็พอจะทราบได้แหละครับว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เกิดขึ้นมาจากแผนของฮั่วหวีเฮาเห็นได้ชัดว่าคู่ต่อสู้ของสำนักถังนั้นแข็งแกร่งกว่าคู่ต่อสู้ของสื่อไหลเคอร์มากบอกได้เลยว่านี่เป็นเส้นทางของฮั่วหวีเฮาและสำนักถังที่ปูเอาไว้ให้กับสื่อไหลเคอร์เพื่อให้เข้ารอบชิงได้อย่างราบรื่นจบตอนที่ แปดสิบสี่เอาละครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ แปดสิบสี่ ของอนิเมะเรื่องตำนานจอมยุทธภูตถังซานสำนักเลิศภพจบแดนหากมีข้อมูลตกหล่นหรือมีคำผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับและถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจทำงานต่อไปด้วยสำหรับคลิปนี้เวลาของผมก็หมดลงแล้วผมก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเสียวผม